รวมเหตุการณ์ความซุ่มซ่ามของนักบินอวกาศเมื่อเขาอยู่บนดวงจันทร์ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ เวลาเราเห็นเขานักบินอวกาศของ NASA หรือของสหรัฐอเมริกานะครับไปปฏิบัติหน้าที่บนดวงจันทร์เนี่ยโอ้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ทุกคนกำลังซีเรียสจริงจังนะทำทุกอย่างด้วยความแน่วแน่นีลอาร์มสตรองเดินช้าๆอยู่บนดวงจันทร์กระโดดกระดึบกระดึบไปใช่ไหมฮะโอ้โหมันดูจริงจังมากๆแต่เชื่อไหมฮะตลอด อายุของโครงการอพอลโลเนี่ยนะฮะโครงการท้ายๆเนี่ยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะอพอลโลสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย หลังๆเนี่ยเขาเริ่มจะไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วเขาเริ่ม relax แล้วแล้วก็เริ่มชินกับการไปดวงจันทร์ใช่ไหมฮะก็เลยมีพฤติกรรมแปลกๆครับมีเหตุการณ์แปลกๆที่มันออกแนวซุ่มซ่ามเล็กน้อยแล้วก็ดูตลกๆหน่อยนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่อยู่บนดวงจันทร์นะครับผมจะไล่เรียงไปเท่าที่ จับข้อมูลได้นะ คือบางอันเราก็ไม่รู้ว่าโครงการไหนนะถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยอย่างเหตุการณ์แรกนี้นะครับก็คือ นักบินอวกาศที่ชื่อว่าเดวิดสกอตนะครับซึ่งเป็นลูกเรือของอพอลโลสิบห้า เขาก็ แบบ เดินอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยแล้วก็ถือกล้องอยู่นะถือกล้องอยู่กำลังอ่านคำอธิบายพื้นที่ที่เขาสำรวจอยู่นะฮะระหว่างเดินเดินอยู่เนี่ยเหมือนสะดุดก้อนหิน อะไรสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็ ควบคุมการทรงตัวตัวเองไม่ได้นะฮะแล้วก็ล้มลงไปนะฮะ แล้วการที่จะพยายามลุกขึ้นเนี่ยมันยากมากนะคือบนดวงจันทร์เนี่ย มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าบนโลกถึงหกเท่านะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง อะไรเมตร per sec อะไรเนี่ย ตัวเลขลงท้าย เอ็ม เอส square หรืออะไร เอ็ม เอส ยกกำลังสอง <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ นะซึ่งมันน้อยกว่าโลกหกเท่าแปลว่าอะไรครับแปลว่า เราอยู่บนโลกเนี่ยถ้าเรา หนักหกสิบกิโลนะฮะกับความโน้มถ่วงบนโลกแรงดึงดูดบนโลกเราเนี่ยเราหนักหกสิบกิโล ในมวลเท่ากันเนี่ยนะฮะเมื่อเราอยู่บนดวงจันทร์ เราจะหนักเพียงแค่สิบกิโลกรัมเท่านั้นเอง มวลเรายังเท่าเดิมนะฮะอย่างที่เขาเคยบอกเอาไว้ว่านักวิทยาศาสตร์เคยบอกว่า มวลของสรรพสิ่งต่างๆเนี่ยจะเท่าเดิมอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกหนักมันคือแรงดึงดูดเช่นคุณอยู่บนโลกคุณก็จะหนักเท่านี้แต่คุณไปอยู่บนดาวอังคารคุณไปอยู่บนดวงจันทร์คุณก็จะหนักเท่านั้นเท่านี้ตามแรงดึงดูดของดาวดวงนั้น ซึ่ง พอเรา น้ำหนักเราน้อยลงใช่ไหมฮะเราก็จะลอยตัวได้ง่ายขึ้นเวลาเราล้มลงการจะลุกขึ้นเนี่ยนะฮะใส่ชุดนักบินอวกาศด้วยนะฮะมันไม่ได้แบบชุดมันหนาเถอะทะ มันไม่ใช่ว่าจะเงยหน้าขึ้นแล้วก็ ลุกขึ้นได้นะ บางทีนี่ เราจะใช้วิธีแบบบนโลกเราอ่ะคือคือเราก็ใช้กำลังเราเนี่ยออกแรงเหนือแรงดึงดูดใช่ไหมโดยการที่แบบก้าวขาขึ้นมาเลยเหมือนแบบลุกขึ้นเดินอ่ะเออเหมือนลุกสปินตัวเองขึ้นเดินเนี่ย ถ้าไปทำบนดวงจันทร์เนี่ยสปินแล้วอยู่กับที่นะฮะ ลอยค้างอย่างนี้เลย <laughs> ลอยอยู่บนอากาศอย่างนี้ <laughs> คืออย่างนี้เลยนะฮะมันจะสปินอยู่กับที่แล้วมันไม่ได้ไปไงมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าไงมันก็จะลุกยากลุกลำบากกับอีกเหตุการณ์หนึ่งโครงการอพอลโลสิบหกคุณชาวดุกนะฮะ คืออันเนี้ยพยายามจะก้มหยิบครีมที่อยู่บนพื้น นะฮะ ซึ่ง ชุดเนี่ยมันงองอไม่ค่อยได้ไง นักบินอวกาศก็จะไม่รู้ตัวหรอกว่าเวลาคุณก้มลงหยิบของเนี่ยคุณไม่ได้งอตัวลงไปหยิบของเนี่ยแบบบนโลกนี้นะอ่าถ้าอยู่บนโลกคุณงออย่างนี้ได้ ใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยชุดมันตึงไงชุดมันอ้วนไง คุณก็เอียงตัวลงไปนะฮะคุณเอียงตัวแบบ Smooth Criminal ในไมเคิลแจ็คสันแทนเอียงลงไปแบบนี้ พอเอียงลงไปปุ๊บจะหยิบของเนี่ยพอเอียงองศามันเยอะไปเนี่ยนะฮะมันก็เกิดอาการคว่ำลงไป พอคว่ำลงไปก็ลุกขึ้นยากมากเลยนะซึ่งวิธีการลุกทำยังไงรู้ไหมฮะวิธีการลุกคือต้องแบบว่าพยายามเหมือนม้วนกลับหลังอ่ะเหมือนม้วนกลับหลังฟึบฟึบให้ตัวเองให้หัวตัวเองตั้งขึ้นก่อนแล้วก็คุกเข่าเอาไว้ก่อนแล้วค่อยสปริงตัวเองขึ้นมายืน หลังจากนั้นเราก็จะไปเจอคลิปอื่นๆอีกที่รู้สึกว่าแหม อันนี้เขาไป เขาไปปฏิบัติภารกิจอันสำคัญยิ่งยวดระดับดวงดาวนะ แต่ดูเหมือนพวกเขาไปสนุกกันมากกว่านะฮะมีร้องเพลงด้วยตูดุ้งตูดุ้งนะมีการกระเด้งนะเดินเป็นผีจีนเลยนะเด้งตึ้งตึ้ง คือคือพอพอออกแรงบนดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะแบบว่าสปินตัวเองไปได้ไกลนะแล้วก็ก้าวก็ก้าวได้ไกลวิ่งก็กระโดดไกลได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เวลาเคลื่อนที่ไปก็กระเด้งดุ้งดุ้งดุ้งแล้วก็มีช็อตหนึ่งครับกระเด้งไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเสียศูนย์ครับเอียงกระเทเล่ เรียกว่าขุดดินเลยทีเดียว สไลด์ลงไปฟิวเอียงลงไปเลยนะฮะก็ตลกดีนะฮะ น่าจะผมว่าผู้บริหาร NASA เนี่ยเห็น ภาพ footage พวกนี้แล้วก็คงนึกว่าเอาพอเถอะไม่ต้องไปแล้วดวงจันทร์ถ้าไปแล้วไปวิ่งเล่นไปกระโดดโลดเต้นกันเล่นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปแล้วยุบโครงการดีกว่าพอได้แล้วกระโดดเป็นผีจีนเลยโอ้ยอะไรกันเนี่ย นี่นี่ยังมีเรื่องโจ๊กๆบนดวงจันทร์อยู่นะผมผมยังไม่ได้เล่าเนี่ยอย่างอีกเดี๋ยววันหลังมาเล่านะที่แบบมีนักบินอวกาศท่านหนึ่งแอบเอาไม้กอล์ฟไปด้วยแล้วไปตีกอล์ฟบนดวงจันทร์ด้วยนะเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะฮะ นี่ก็คือความไม่ชินไงของมนุษย์เราคือเราอยู่บนโลกเราชินกับแรงดึงดูดของโลกเรา เราก็จะรู้ว่าเราต้องออกแรงแค่ไหนเราต้องทรงตัวอย่างไรแต่พอเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มันมีแรงดึงดูดน้อยกว่ามากๆหกเท่าอย่างบนดวงจันทร์เนี่ยการที่จะควบคุมการทรงตัวหรือการเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆบนดวงจันทร์เนี่ยมันก็เลยทำให้ท่าทางมันดูประหลาดประหลาดแล้วก็ดูไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติเท่าไหร่มันเป็นเพราะเราไม่ชินกับแรงดึงดูดในระดับนั้นนั่นเองนะครับต้องรอดูครับว่าในอนาคตเนี่ยอย่างโครงการอาร์ทิมิสเนี่ย นักบินของ NASA เนี่ยนะฮะไปอยู่บนนั้นนานๆหรือว่า ทำภารกิจอยู่บนนั้นเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเนี่ยพอคุ้นชินกับแรงดึงดูดแล้วเนี่ยลักษณะการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนไหว ร่างกายบนดวงจันทร์ที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไรต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงวันที่มนุษย์เรากลับไปบนดวงจันทร์อีกรอบหนึ่งครับ เรื่องเล่าอวกาศ